ขั้นตอนต่อไปเนาะสิได้เอาเอาเกียร์ห้อยซะก่อนเอาเกียร์ ห้อยแล้วก็สิได้คั่นอีกเทื่อหนึ่ง สวัสดีครับ ฝนตกเนาะมื้อนี้ ตกแต่เมื่อคืนนี่เดี๋ยวนี้ก็ยัง ตื่นมื้อเช้ามาก็ยังตกอีกอยู่ ลุงพรออนไลน์สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้หลังจากที่ไปหาหน่อไม้มา ก็สิมา ถ่ายต่อวิธีการ ถนอม อาหารเนาะครับคือ สิเฮ็ด หน่อไม้ไว้ถ้ากินโดนๆ ตอนนี้ยายกำลังเผาอยู่หลังจากที่ ไปหามาแล้วก็ เอามาเผาซะก่อนครับ ที่การเผา การเผานี่ก็คือ เอาสังกะสีมาร่องซะก่อนเนาะเพื่อว่า
ย่างหน่อไม้
อ่า หน่อไม้มันจะได้สุกเสมอกัน หรือว่าย่างหน่อไม้ก็ว่าได้นะครับ เผาให้อ่อนนะครับสุกบ่สุกก็บ่รู้ล่ะแต่ว่าให้ หน่อไม้อ่อนซะก่อนแล้วค่อยมาปอกเปียก ถ่ายให้เบิ่งจนจบ เผาไว้ถ้ากินโดนๆเอ่อเผาแล้วก็ เอาไปเคี่ยน คือใส่ถุงไว้ถ้ากินอ่าขวบปีเลยเนาะครับ บ่มีบูดบ่มีเน่า เราสิมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะ สำหรับการเก็บถนอมหน่อไม้ไว้ ให้ได้กินโดนๆนะครับ ให้กินให้ได้กิน โดนเป็นขวบปีเลยนะครับบ่มีเน่าบ่มีเสีย ถ้าหากทำ ตามขั้นตอนที่ลุงพรสิเว้าต่อไปนี้นะครับ คือหลังจากที่เราเอาหน่อไม้มาเผาแล้วนะครับ เอาหน่อไม้มาเผาให้สุกให้อ่อน แล้วก็มาปอกเปียก หลังจากที่เราเผาแล้ว หรือ ปอกเปียกเสร็จแล้วนี่ ข้อสำคัญนะครับ อ่าคือ อย่าให้หน่อไม้นี่ไปถึกน้ำนะครับ ไปถึกน้ำบ่ได้นะครับคันหน่อไม้ไปถึกน้ำนี่สิเฮ็ดให้หน่อไม้นี่เน่านี่เสียไว สิเก็บบ่ได้โดน อันนี้เป็น อ่าเทคนิคพิเศษเลย ข้อสำคัญตรงนี้เลยอย่าให้หน่อไม้ไปถึกน้ำ พอแต่เราเอามา เคี่ยนครับ หลังจากที่เผาสุกแล้วก็มาเคี่ยน เคี่ยนก็คือการเฮ็ดให้หน่อไม้เป็นเส้นๆ เฮ็ดให้เป็นเส้นแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอาไปคั่น เอาเส้นหน่อไม้นี่ไปคั่นเป็นนวด เอาไปนวดนุ่มๆแล้วก็ปั้นน้ำออกนะครับ วิธีการเคี่ยนหน่อไม้นี่ก็ให้เริ่มเคี่ยนตั้งแต่หางทั้งหางขึ้นไป เนาะ ค่อยหยับขึ้นไปขึ้นไป บ่แม่นว่าสิดึงตั้งแต่หัวฮอดหางโลดเดะ มันเฮ็ดยากแบบนั้น ต้องถ่ายเป็นช่วงช่วงๆไป เนี่ยเว้าผิดแล้วต้องถ่ายเป็นช่วงๆ <laughs> ต้องเคี่ยนเป็นช่วงช่วงช่วงไปเนาะเอาทั้งหางขึ้นไปยับขึ้นไปขึ้นไป
ไก่
เอามาพี่ยืนขึ้นแล้วมาซูมใช่เนี่ยซูมมามามาก้มใช่เนี่ย
อืมได้แล้ว
มาพี่มาเอาซูมใช่นี่เลย
เออเห็นมัน
เห็นอยู่บ่
เห็น
นี่เป็นน้ำที่ออกมาจากหน่อไม้เนาะ ปั้นปั้นน้ำออกซะก่อน เอาบัดนี้ขั้นตอนต่อไปเนาะสิได้เอาเอาเกียร์ห้อยซะก่อนเอาเกียร์ ห้อยแล้วก็สิได้คั่นอีกเทื่อหนึ่ง ผสมให้เข้ากันกับเกลือ ให้ทั่วๆถึงกัน ประมาณเราบ่ได้กำหนดว่าสิใส่ เท่านั้นกำเท่านี้กำเท่านั้นขีดเท่านี้ขีด กะว่าให้พอดีเดี๋ยวมันสิเค็มเกินไปซิมเบิ่งเอา นวดสิโดนๆจักหน่อย แล้วก็ไปปั้น น้ำน้ำเกลือออก หลังจากปั้นน้ำเกลือออกแล้วเราก็สิได้มามาซาวน้ำเกลืออีกเทื่อนึงเลย แล้วจั่งค่อยเอาไปใส่ถุง บ่ต้องไปนึ่งไปต้ม เสียฟืนเสียไฟ เปลียงแก๊สเปลียงถ่านซื่อๆสูตรสูตรนี้ รับประกันได้เลยบ่มีเน่ามีเสีย แต่ว่าขออย่างเดียวอย่าให้ไปถูกน้ำ
ไปแล้วค่อยสั่นก็ได้
บัดนี้ถึง ขั้นตอนตอนเราใส่ถุง เนาะ ซ่อนถุงพร้อมบางที่ถุงเขาใส่อันแรกอันอาจจะ อาจจะรั่วกันได้ เราก็ป้องกันไว้
ทำนี้ก็
ด้วยการซ่อนถุงไว้
มันเดี๋ยวต้องเสียง
อ่าตอนเอาเกลือซาวหั่นก็อย่าใส่หลายเกินไป ให้พอประมาณ เดี๋ยวมันสิเค็มโพด ถ้าถ้าเราใส่หน่อยมันจางตอนตอนที่เอาใส่ถุงนี่ก็ต้องเอาเกลือโรยอีกจักหน่อย
ก็พอดี
เกลือโรยอีกจักหน่อยหนึ่ง อืม ตอนเราสิเอามาแกงกินก็ เอาไปต้มซะก่อนต้มเทน้ำออกซะก่อนให้น้ำ อ่าต้มให้ น้ำขมน้ำหยังมันออกบางที่ มันบ่ได้จืดเที่ยก็สิมีรสขมแหน่ ก็สิมีเค็มๆแหน่จักหน่อยเราก็ต้องต้มเทน้ำ เกลือน้ำขมออกแล้วเราค่อยแกงค่อยปรุงกิน อันนี้รับรองได้เลยเนาะว่าบ่เน่าบ่เสีย บ่ต้องไปนึ่งอีก เฮ็ด ส่ำนี้ เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยใส่ถุงมัดไว้แล้วก็ คือเอาไปเก็บไว้เลยไปห้อยไว้ ในบ้านตามบ้านของเรานั่นล่ะ ได้เป็นขวบปี บ่เน่าบ่เสีย พี่น้องท่านใดอยากสิเฮ็ดตามก็เฮ็ดได้เลยครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเป็นหน้าหน่อไม้กำลังเกิด พอดีได้โอกาสก็หามาเฮ็ดกันเลยนะครับว่าได้กินโดนๆกินนานๆ เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรที่ ถนอมอาหารไว้ให้กินโดนๆโดยการเอาหน่อไม้ มาหมักใส่เกลือแล้วก็ ใส่ถุงไว้ได้กิน โดนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องท่านใดที่กำลังเบิ่งกำลังชมอยู่ก็ อย่าลืมเด้อกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงพรนำแน่ นะครับสวัสดีครับ
อัน
มันเป็นแป้งคือแม่
แบ่งบ่มีไปยัง
โอ้ยเอาไปแม่